บอล
ฮะ
จะไปไหนอ่ะ
จะไปตลาดไก่โบ
โอ้โห ไปเปลี่ยนวิกมาใหม่วิกนี้ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยเหรอ
โอ้โห หยุดเลยหยุดเลยไปเปลี่ยนมาใหม่
ทำไมอ่ะก็แลดูเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าเหยิงอะไรไปเปลี่ยนใหม่เลย
แต่ละวัน
บ้ามันต้องอย่างนี้แต่มีอันอื่นอีกไหม
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเห็นบ่อยแล้วต้องไปเปลี่ยนมาใหม่ วิกสีนี้มันเข้ากับหน้ามาก
ไปได้เลยใช่ไหม
แต่ยังไม่ถูกใจไปเปลี่ยนมาใหม่
วิกใหม่เลยนะเนี่ย เอาครีมซองวิซีกับครีมซองไฮยาไปคืนโบมาด้วยดีกว่า
โอเค ไปได้เลย